สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์และโรงกลึงสันติการช่างตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้วันที่ห้าเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ทางร้านเรานะครับทำการจัดส่งโรตารี่ เอฟ ที อาร์ สองสองเจ็ดสองนะครับหรือรุ่นสองเมตรยี่สิบนะครับที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นตัวแรกนะครับของปีนะครับเป็นตัวแรกแหกหมานนะครับและสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับฝากกด ติดตามกดแชร์นะครับในทุกช่องทางที่เห็นเรานะครับ ติดตามให้ด้วยนะครับ ครับตัวนี้เป็นรุ่นสองเมตรยี่สิบนะครับ เราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าได้เลยนะครับว่า
ค่ะเมื่อถึงบ้านลูกค้านะคะ ทางร้านโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ของเรานะคะ มีบริการในเรื่องของการ จัดเตรียมสินค้าและลงสินค้าให้ เรามีอุปกรณ์ในการจัดส่งให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะลงสินค้าเรียบร้อยแล้วเรามีบริการนะคะ ปรับแต่งขาสกีนะคะ พร้อมที่จะให้ลูกค้าไปใช้งานค่ะ
พี่สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
ครับ ครับมาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้กับคุณ พี่อรัญบงแก้วนะครับบ้านป่าบงตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมจะขอแนะนำวิธีใช้นะครับ เบื้องต้นนะครับของแถมนะครับแถมเสื้อก่อนสองตัวนะครับแถมกระเป๋าแถมปฏิทินนะครับ แล้วก็มีหมวกนะครับที่ใส่เท่ๆอยู่นี่นะครับ แนะนำวิธีใช้นะครับ คือเริ่มจากทางด้านนี้นะครับเป็นโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบแบบหนาพิเศษไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับ ไม่ต้องตั้งโซ่เป็นระบบเป็นระบบตั้งโซ่อัตโนมัติ น้ำมันเกียร์เติมมาเรียบร้อยไม่ต้องเติมเติมมาจากบริษัทคือตอนนี้สภาพพร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ ครับรุ่นใหม่รุ่นใหม่ก็จะเป็นสี่เสา แล้วก็จะมีจุกเกลียวดูทั้งสองที่ นะครับจุกเกลียวทั้งสองที่ด้านนี้ และด้านนี้ นะครับขาสกีปรับตั้งได้นะครับ ขาสกีปรับตั้งได้สี่ระดับขาสปริงเหมือนกันนะครับปรับตั้งได้มีทั้งปรับได้ทั้งรู รูนี้และรูนี้ ครับ ปรับตั้งได้ หลายระดับขา
จะให้กดเยอะไม่เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับกดเยอะไม่เยอะบางทีเราเราเลิกปั่นแล้วก็เปิดขึ้นเพื่อเวลาล้างเราก็ปั่นเอาน้ำฉีดล้างออกครับเวลาปาดดินเรียบเราก็เอาลงให้มันกดดินปาดดินเรียบครับ ฝาท้ายจะเป็นหนาสองชั้นนะครับหนาสองชั้นหนาพิเศษ ชั้นแรกก็จะหนาสามมิลครับชั้นสอง ตรงขาสปริงกลางก็จะหนาสามมิล เป็นหกมิลนะครับ จอยแถมมาตรงรุ่นนะครับ จอยแถมตรงรุ่นหัวเกียร์ตัวนี้จะเป็นรุ่นหัวเกียร์ใหญ่พิเศษ เฟืองแบบเฉียง เฟืองแบบเฉียงลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสเป็นเป็นเฟืองแบบเฟืองท้ายรถยนต์เรานะครับ เริ่มจากเบาไปหาหนักเวลาติดหนักก็จะเริ่มจากเบาไปหาหนักเบาไปหาหนักครับ มาฝั่งทางด้าน นี้นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับเป็นเป็นหัวอัดจระบีนะครับอัดได้ทั้งจระบีใช้ได้ทั้งน้ำมัน ผมเติมเติมน้ำมันมาให้ ด้วยหน่อยนึงเพื่อเป็นการหล่อเลี้ยงบางทีบางทีลืมอัดจระบีน้ำมันยังได้หล่อเลี้ยงได้ครับเพราะว่าเวลาใช้ไปนานๆมันจะเกิดความร้อนอะไรเงี้ย
ใช้ร่วมกันได้บ่ครับ
ใส่รวมกันได้ครับใส่รวมกันได้เลยทั้งน้ำมันทั้งจระบียิ่งดีครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องเติม ครับเรื่องใบโรตารี่นะครับโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะครับถ้าเกิดเป็นตัวใหม่มาจากโรงงานเลยจะเป็นหนาเจ็ดมิลทั้งหมด นะครับ ใบ สิบสองแถวปั่นนะครับแถวละหกใบนะครับตีได้ทั้งดินแห้งทั้งดินน้ำหรือทั้งนาและไร่นะครับ นะครับแถววังสะพุงส่วนมากก็จะเป็นทั้งไร่และนานะครับไร่ก็จะเป็นไร่อ้อย นะครับ เรื่องการรับประกันนะครับ มีรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับ จากทางฟาร์มเทคนะครับหนึ่งปีแล้วก็มีปัญหาโทรเข้าฝ่ายเทคนิคสินค้าฝ่ายไหนได้หรือหรือโทรหาผมก็ได้ครับตัวนี้จะเป็นราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฝากไว้ในคลิปเลยนะครับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาณวันที่ห้าเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหนึ่งครับพี่ โทรสั่งผมแบบ ไม่ต้องมัดจำเนาะ
ครับผม
โทษนะครับพี่ ได้เบอร์โทรมาจากช่องทางไหนครับ
ช่องทาง YouTube ครับดูหลายๆค่ายแล้วก็
ครับเลย ครับพี่พูดได้เลยครับ
ก็เลย
ครับ
เอามาลองดูก็น่าจะดีครับ <chuckles>
ครับดูหลายค่ายเนาะดูสีสันมันแตกต่างจากเขาเนาะ
ครับเดี๋ยวไปลองปั่นดูครับ
ถ้าเกิดใช้ ปั่นดูเดี๋ยวไปไปดูเขาปั่นเลยเนาะ
<chuckles> ครับผม
ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ
ครับ
ครับท่านใดนะครับสนใจสินค้านะครับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ ฝากบันทึกเบอร์โทรเราไว้นะครับท่านใดเงินไม่ถึงไม่พอนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์นะครับได้ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับท่านใดที่ ยังไม่รู้นะครับมีสาขาไหนอยู่ใกล้บ้านหรือ มีสถานที่ใกล้เคียงที่ไหนนะครับโทรมาหาเราได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับอย่าลืมนะครับเงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ บันทึกเบอร์โทรเราไว้ได้นะครับเพิ่มเติมนะครับโรตารี่สองเมตรยี่สิบตัวนี้นะครับใส่กับรถไถคูโบต้านะครับ เอ็ม เก้าพัน นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เอ็ม เก้าพัน นะครับ เอ็ม เก้าพัน ตัวนี้นะครับแต่โรตารี่ของเรานะครับสามารถใส่ได้ทั้งรถไถฟอร์ด ทั้งคูโบต้าทั้งยันม่านะครับ ที่ท่านใดนะครับที่ยังไม่รู้ว่าจะใส่รุ่นไหนนะครับ เบื้องต้นนะครับวัดดูฐานล้อหลังได้นะครับ ว่ากว้างเท่าไหร่ นะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ประกอบเสร็จ เดี๋ยวเราไปลองปั่นกันเลยค่ะ ไปเลย
ไปอีกรอบนะครับ รอบที่สามนะครับ สามร้อยครับสวยครับสวย ใครใครเห็นคลิปนี้ก็สั่งได้เลยเนาะ
ครับผม
ใครเห็นคลิปนี้ก็แนะนำสั่งได้เลยสั่งจากร้านนี้ได้เลย
<laughs> ครับ
มีบริการส่งจริงส่งฟรี มาดูรอบๆนะครับ นี่จะเป็นงานไร่ไร่อ้อย
วะไปเดินกินข้าวปะเนี่ย
ครับ โอเค ครับขอบคุณหลาย